สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภ วันนี้จะมาทำนายดวงประจำเดือนเมษายนนะคะ อ่า อันนี้บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่าเดือนนี้แม่หมอจะทำคลิปความรักแยกออกไปนะคะ ก็รอดูได้ในคลิปถัดไปนะ โอเค มาดูกันภาพรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนนี้นะคะ เด็กถือถ้วย หนึ่งเหรียญ หกไม้เท้า ไพ่ดีงามมากเวอร์นะคะ คือดีทุกเรื่องเลย ต่อให้มันจะดูขัดกับ สถานการณ์ที่เผชิญอยู่ ทั้งไวรัสอะไรต่างๆนานาเอ่ยก็ตามนะคะ แต่ถือว่า คุณก็ยัง control ได้เนาะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ถือว่าปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาแก้หน่อย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะดีขึ้นนะคะ ปัญหาที่คุณเจออาจจะตั้งแต่แบบต่อเนื่องมานานเลยนะคะ หรือว่าเป็นปัญหาที่เพิ่งเกิดในช่วงเมษายนนี้นะ ก็มีโอกาสที่มันจะคลี่คลายและดีขึ้น อาจจะดีขึ้นตั้งแต่ช่วงแบบต้นเดือนเลย หรือบางคนแบบ อ่า ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีที่มีปัญหามาเนิ่นนานในช่วงแบบ อ่า พอแตะๆเข้าเดือนเมษาปัญหามันก็เริ่มคลี่คลายแล้ว หรือบางคนที่แบบปัญหาอาจจะเพิ่งเริ่มต้นในช่วงเดือนเมษาเงี้ย มันอาจจะไปดีขึ้นช่วงปลายๆเดือนนะคะ แต่ถือว่า ไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามที่คุณเจออยู่นะ มันจะต้องใช้เวลาในการแก้ไข ขอให้คุณแบบใจเย็นๆนะคะ สุดท้ายปัญหามันจะถูกแก้ไขไปได้อย่างแน่นอนนะคะ และเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีมาก หรือบางคนอาจจะแบบว่า เอ้ย ตอนนี้มันเป็นช่วงวิกฤตอะ แต่ฉันก็เจอแหล่งขุมทรัพย์ใน ในโอกาสนั้นนะ ในความ วิกฤตมันก็ยังมีโอกาสดีๆอยู่ในนั้นน่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เจอมันน่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะ ถือว่า เออ ดีในหลายๆเรื่องเลย แล้วก็ ถ้าใครที่เหมือน ตั้งครรภ์จะมีน้อง เอ่อ คนที่อยากมีน้อง คนที่แต่งงานแล้ว ก็มีโอกาสที่จะแบบว่ามี เอ่อ ข่าวดีในเรื่องการตั้งครรภ์หรือมีลูกได้นะ ในเดือนนี้ถือว่า แล้วก็เป็นเด็กที่ดี อภิชาตบุตรมาเกิดเลยทีเดียวนะ โอเค ถือว่า แม่หมอมองภาพรวม ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรืออะไรเงี้ย มันออกมาดีมาก โดยเฉพาะเรื่องเงินหรือเรื่อง การหาความ โอกาสในวิกฤตอะ เออ อันนี้คือดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็สำหรับชาวราศีพฤษภ อันนี้แม่หมอดูมาแล้วรู้สึกว่า เหมือนเพื่อนของแม่หมอคนหนึ่งเลยที่เขาแบบว่า เอ้ยมันมีโอกาส เรื่องไวรัสอะ นางก็เลยทำหน้ากากอนามัยขายไปเลยนะคะ ก็ถือว่าก็ตรงกับดวงเดือนนี้เหมือนกันนะ และนางก็ราศีนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ โอเค ต่อมาเรื่องการงาน การงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่งไม้เท้า เออ เดี๋ยว อัศวินไม้เท้านะคะ ไพ่เฮอร์มิต เก้าเหรียญเนี่ย เออ ดีนะ การงานก็ถือว่าดี แต่คุณอาจจะต้อง active ในการทำงาน หรือวิ่งหางานทำงานสู้ หรืออาจจะต้องเดินทางบ่อยอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ถือว่าเดินทางแต่ก็ดี แต่ก็ในช่วงเดินทางก็ระวังด้วยนิดนึงเนาะ แล้วก็ใครที่แบบว่าทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำอาชีพการงานอะไรของตัวเองอยู่ในตอนนี้นะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาคุณก็ต้องเอาประสบการณ์ต่างๆที่คุณเคยผ่านมาที่คุณเรียนรู้มาทั้งชีวิตในการทำงานของคุณเนี่ย หรือมาเอามาแก้ไขปัญหานะ มันจะทำให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะ หรือว่าถ้าแบบไอ้คุณไม่มีองค์ความรู้ในการแก้ไขปัญหานี้ก็ลองถามคนที่มีประสบการณ์ที่อายุมากกว่า เขาก็จะมาช่วยแก้ไขสถานการณ์ในจุดนี้ได้นะคะ ถือว่าเรื่องงานเนี่ยไพ่ค่อนข้างดีเลยนะ อาจจะเงียบนิ่งไปบ้างนะคะ สำหรับคนที่อาจจะขายของทำงานเศรษฐกิจที่ไม่ได้ได้เงินเดือนน่ะ บริษัทคุณหรือธุรกิจคุณมันอาจจะดูนิ่งๆไปบ้างนะ แต่มันก็ไม่ได้แย่นะ และถ้ายิ่งปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ คุณเอาความสามารถความประสบการณ์ของคุณน่ะดึงมาแก้ไขอ่ะ มันกลับทำให้คุณได้เงินเข้ามาเยอะขึ้น สบายขึ้นกว่าคนอื่นๆด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็แม่หมอถือว่า ชาวราศีพฤษภดวงค่อนข้างดีทีเดียวนะในเรื่องการงาน ตั้งแต่เปิดภาพรวมชุดแรกมาด้วยก็ถือว่าดีนะ ต่อให้มันจะดูแบบขัดกับที่เผชิญอยู่กับเศรษฐกิจที่เผชิญอยู่ก็ตามนะคะ แต่อย่างว่าคุณอาจจะเจอแบบขุมทรัพย์ในช่วงวิกฤตก็ได้ ก็เลยทำให้คุณแบบไม่ได้แย่เหมือนคนอื่นๆที่เขาเป็นกันเนาะ โอเค ต่อมางานใหม่มาดูกันว่าคนที่หางานอยู่เนี่ย ชาวราศีพฤษภมีโอกาสได้งานใหม่ในเดือนเมษายนนี้ไหมนะคะ เด็กถือเหรียญ สามเหรียญ อ่า ราชาดาบนะคะ ถามว่ามีโอกาสได้งานใหม่ไหม มีนะคะ มีโอกาสมากๆเลยทีเดียวนะ อ่า แล้วก็อาจจะมีเพื่อนมาแนะนำงานให้คุณนะคะ จะมีคนช่วยเหลือในเรื่องการงานแนะนำงาน คุณก็ลองไปสมัครตามที่เขาแนะนำดูนะ มีโอกาสมากๆที่จะได้หาเองก็มีโอกาสได้นะคะ แต่ว่าคนที่จะสัมภาษณ์คุณอาจจะ หรือเจ้าของบริษัทคนที่มาสัมภาษณ์คุณเขาอาจจะดูดุหน่อยเข้มหน่อยนะคะ แล้วคุณก็อาจจะต้องเตรียมตัวไปเยอะๆนะ เขาอาจจะดูดุเขาเป็นคนแบบ เก่งและเนียบอะ ก็เลยอาจจะต้องเตรียมตัวไปเยอะหน่อยในการสัมภาษณ์ อย่าเหลาะแหละ อย่าแบบ เออ งานนี้ฉันไม่ได้หรอก ฉันก็ไม่ตั้งใจในการสัมภาษณ์เท่าไหร่อะไรเงี้ย อย่านะ ก็ขอให้ทำเต็มที่นะคะ ให้เขาเห็นในความพยายามของคุณก็มีโอกาสที่จะได้งานมากๆเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาการเรียนน้องๆหนูๆชาวราศีพฤษภการเรียนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่งไม้เท้า สามถ้วย อันนี้ดีมาสามข้อติดแล้วนะ เออ อะติดเนี่ยนิดนึงแล้วกันนะ ก็ถือว่าเรื่องการเรียนดี อยากจะสมัครสอบหรือมีการสอบอะไรแข่งขันอะไรในเรื่องการเรียนก็ถือว่าดี ถือว่าได้นะ ถือว่าโอเคเลยแหละ เตรียมฉลองได้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องการสอบ อ่า เข้าสัมภาษณ์หรือแบบสอบเข้ามหาลัยอะไรช่วงนี้เขาจะหยุดหรือเปล่านะ อันนี้แม่หมอก็ไม่ได้ติดตามนะ แต่ถามว่า ถ้าเรื่องการสมัครสอบหรือเข้าเรียนที่ไหนเข้ามหาลัยอะไรเงี้ย มีโอกาสได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเค ก็ขอให้เตรียมตัวไปเยอะๆนะ ต่อมาเรื่องการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Star แปดเหรียญ ว้าว Judgment นะคะ ไพ่ดีมาก ชาวราศีพฤษภ นี่แม่หมอเหมือนเปิดทำคลิปเหมือนทำไพ่ เหมือนดูดวงให้เพื่อนตัวเองคนเดียวเลย เพราะดู <laughs> ทำลายชีวิตนางที่เป็นชาวราศีพฤษภก็มาแนวนี้จริงๆนะคะ เรื่องการเงินก็ดีมากๆนะคะ เงินน่ะ คือ point ของคำตอบในรอบเนี้ยของการเงินของชาวราศีพฤษภอ่ะ คือเงินมันไม่ได้ลอยมาจากฟ้าไง มันเป็นเงินที่คุณแบบ ต้องลงมือทำ ต้องทำเอง มันถึงจะได้มานะคะ คุณก็อาจจะ คนที่มี งานประจำก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว เพราะคุณก็ได้เงินเดือนมาอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณอยากจะหาอะไรทำเพิ่มเติมอย่างเงี้ย มันก็ลองไปรื้อ ความสามารถ เอ่อ อะไรพิเศษงานฝีมืออะไรของคุณที่คุณทำได้ คุณก็อาจจะเอาออกทำขายในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าเรื่องเงินน่ะดีมากทีเดียวนะ เดี๋ยวก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็มี เดี๋ยวมีคนมาช่วย เรื่องเงินดีใครรอเงินอยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้เงิน ใครที่ยืมเงินไปเขาก็จะเอามาคืนเรานะคะ ถือว่าดีมากๆนะ ในเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีพฤษภนี่แบบดีมาเรื่อยๆเลยนะ มาดูกันเรื่องโชคลาภ แล้วเรื่องโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้โห Tower สองเหรียญ อ่า ราชี อ่า ราชาถ้วยนะคะ ไพ่คงบอกว่า เธอ เธอทำงาน เธอหาเงิน เธอก็ใช้การทำงานนั่นแหละ เธออย่ามาหวังพึ่งโชคลาภเลยนะคะ คือเหมือนว่าเงินเนี่ยมันจะมาจากความสามารถ ไม่ได้มาจากทางนี้นะคะ ก็ทางที่ดีก็ไม่เล่นดีกว่า ไม่เสี่ยงดีกว่านะคะ ก็ยังไม่มีเข้ามาขนาดนั้น คือไม่ควรเสี่ยงอะได้ Tower กับสองเหรียญนะ เดี๋ยวเงินมันจะขาดมือ เงินมันจะไม่โฟลว์ซะเปล่าๆนะ ประมาณนี้ แต่บางคนก็อาจจะโชคดี อาจจะมีคนเอ็นดู มีผู้ใหญ่แบบเอ็นดู คอยดูแลเรา อาจจะให้มาบ้าง อาจจะไม่ได้ให้เยอะ ให้แบบเล็กๆน้อยๆ หรือซื้อของมาฝาก ให้เงิน หรือแบบพาไปเลี้ยงข้าวนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย จะแนวแนวนี้มากกว่านะคะ แต่ถ้าจะไปแบบเสี่ยงเล่นหวยซื้อทุ่มทุน ยังไม่อะ ดูแล้วยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็คนที่เขามาอุปถัมภ์ค้ำชูเอ็นดูเราอะไรเงี้ย ก็อาจจะให้เล็กๆน้อยๆ ไม่ได้แบบให้จนเราร่ำรวยอะไรขนาดนั้นนะคะ แนวๆนี้นะ โชคลาภ ต่อมาสุขภาพและอุบัติเหตุ อู้ Hanged Man A Wheel of Fortune นะคะ Emperor ชาวราศีพฤษภอาจจะป่วยอยู่หรือไม่สบายอยู่นะ คุณอาจจะแบบว่ามีปัญหาเรื่อง เอ่อ ปวดหลัง เกี่ยวกับ เอ่อ ท้อง ไมเกรน คือท้องนี่คือแบบพวกปัญหาลำไส้จุกจิกกระเพาะนู่นนี่นั่นนะคะ หรือแบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับว่ามดลูก หรือแบบเครื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะแบบว่า <laughs> มีปัญหาอยู่เนาะ แต่ก็ไพ่ก็บอกว่าเดี๋ยวอาการถ้าใครเป็นอยู่นะ เดี๋ยวแม่หมอขอทวนอาการอีกรอบนึงนะ เป็นพวกเกี่ยวกับ อ่า เขาเรียกว่าเครื่องเพศนะ อาจจะเป็นพวกมดลูกหรือของคุณผู้ชายอะไรก็ว่าไปนะ เกี่ยวกับท้องไส้ปวดหลังปวดกล้ามเนื้อนะ กรดไหลย้อน หรือแบบว่าเลือดไหลเวียนไม่ดีอะไรเงี้ย คนที่เป็นอยู่ไพ่ว่าเดือนนี้คุณอาจจะอาการต่างๆอะไรเงี้ยจะดีขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะดีขึ้น จะได้ยาดีเจอหมอดีอะไรอย่างนี้นะ ก็ยินดีด้วยในเรื่องสุขภาพ แต่ถ้าใครยังไม่เป็นก็ขอให้ระวังที่พูดไปนะ ก็อาจจะต้องพักผ่อนหน่อยระวังด้วย แล้วก็บางคนอาจจะเป็นโรคพันธุกรรม ก็ไปดูด้วยว่าที่บ้านเราอ่ะสายไหนสายเบาหวาน สายความดัน หรือสายมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องตรวจดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แต่ถ้าใครเป็นอยู่แล้วก็อาจจะได้ยาดีหรือการรักษาอะไรที่ดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้มันอาจจะบางคนที่ถ้าเป็นโรคพันธุกรรมหนักๆอาจจะไม่ได้หายขาดอะไรขนาดนั้น แต่มันก็ทำให้คุณแบบใช้ชีวิตได้อย่างสบายขึ้นไม่ทรมานนะ ประมาณนี้ ใครที่ยังไม่ป่วยก็อยากให้ระวังในจุดนี้ด้วยให้พักผ่อนเยอะๆ อย่าทำงานหนักหักโหมมากเกินไป หรือแบบอย่าปล่อยปละละเลยว่า เอ๊ะ เป็นแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอก ระวังว่ามันจะหนักนะคะ ให้ระวังในจุดนี้ด้วยเนาะ แล้วก็อุบัติเหตุ อุบัติเหตุอะไม่มี ให้ระวังแค่เรื่องสุขภาพเฉยๆก็พอนะคะ ของชาวราศีพิ <laughs> ของชาวราศีพฤษภนะคะ โอเค ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่รอเรื่องความรักอยู่ก็ไปดูกันต่อได้เลยที่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ